สวัสดีครับไอซ์นะครับสารวัตรกิจพาณิชย์ครับยังไงฝากติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ เมืองน้ำดำไทยบ้าน ก็จะมีเนื้อหาสาระต่างๆ ตอนนี้คือเขาบอกคอนเทนต์แรกๆเนี่ยอาจจะแบบไปติดตามชีวิตคนก่อน แต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาทำอะไรยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากแชร์ต่อกันด้วย แอดมินเขาบอกว่าชื่อพี่ก้อใช่ไหมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเขาจะมีไปตามสถานที่ต่างๆยังไงฝากติดตามแล้วก็แชร์บอกต่อเพื่อนๆให้เข้ามากดกันเยอะๆนะครับยังไงอย่าลืมกดกันด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่
นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าการกิน
ดูภาพไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็มีครอบครัวน้องชมพู่มาร่วมด้วย
มีความสุขค่ะ
พูดกันตามตรงคือไม่ได้เสียเงินอาสาตัวมาบอกจะเปิดป่าเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะหาหลักฐาน วันนี้ครอบครัวมาร่วมด้วยครับคุณผู้ชมฮะ หลังจากที่มีการสวดอะไรกันเสร็จสรรพแล้วเนี่ยนะฮะ
มันหายแล้ว
ปรากฏว่า เราก็มีการสอบถามเนี่ยนะฮะว่าแล้วยังไงหมอ
กินข้าวยัง
วันนี้ที่มานั่งทำพิธีเนี่ยเห็น
ได้อะไรมาไปเที่ยวน่ะ
หมอเจ้ยเขาเขาเชื่อของเขานะฮะว่าเมื่อ
มากินข้าวกัน
เอาจริง ๆ คือคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะน่าจะมีสองคน ที่สำคัญคือลักษณะของคนร้ายเนี่ยเป็นชายผิวดำแดง คนที่สองเนี่ยใส่หมวก เหมือนกับหมวกตัดอ้อย แล้วมีการเอาเสื้อไปซ่อนตามโพ